สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูลาย ด่างเทพๆของบอนนาก้านดำพัทลุงกันนะครับ
แต่ว่ายานี่ตั้งเลยแต่ว่ารู้ว่าเพิ่งเลยที่ได้ เราปริมาณยาอยู่เลย
ต้นนี้ด่างทั้งใบนะครับ
เนี่ยว่ามาที่ไหน
สวยมาก
ตู้เก็บแรงเยอะผมเก็บรถมาตัดที่มันเล็กๆมันได้แบบ
ด่างฮับ ด่างเยอะ
แต่นี้
ด่างฮับ
นี่เลยอ่ะต้องเรียน
ด่างทั้งใบครับ
นี่เลยเอานี้ ดูก็ดูอยากเป็นเยอะ
ด่างสวยๆครับ
ยาวไปดูอยากเป็นกันด้วยเลย โอ้คุณด้วยเนี่ย รายการจะ นอนเลย มาว่ายาวอ่ะตาคน
ด่างทั้งใบนี่
ไม่ไม่ดีเป็น
เขียวอ่อนสวยมากนะครับ
เดี๋ยวจะบอกคน
สวยเนียนเลยครับ
คนบอกว่ามันต้องตาคนดีมัว
ดูครับ สวยมากครับ สวยมาก
โต้ รับบานนั่นมาโต้รับลุง